ครับสวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมารีวิวเรือที่ผมสร้างก็คือ Yamato นั่นเองนะครับ ไปดูกันเลยว่าข้างในมันดีขนาดไหน แล้ว ผมสร้างได้ยังไง ไปดูเลยครับ นี่คือเป็นที่ ไว้ คือไว้แบบในหนังคือ
穏やかに音色が聞こえる。
ไว้ให้อะไรทำนิสอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นป้อมปืนที่หนึ่งครับ
風が
อันนี้ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรนะแต่ในหนังมีครับ
頬を撫でてゆく。
ต่อไป
懐かしい思い出がにじむ
อันนี้ก็เป็นป้อมปืนที่สองครับ อันนี้ก็ไม่กดเลยไม่รู้ทำได้หรือเปล่าไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นป้อมปืนเล็กนะครับ อันนี้เป็นกระสุนแบบไม่ได้หนังอะตอนนั้นอะ ปีนอย่างนั้น
かけた記
อันนี้เป็นแบบ การ
ます
เดี๋ยวปรับให้เป็นตอนเช้าดีกว่า ขอโทษนะครับที่แบบมืดนะ เนี่ยคือมันจะมีป้อมปืนนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นปืนมีอะไรไม่รู้อันนี้ก็เป็นปืนหลังครับมีแค่หนึ่งกระบอกข้างหลังครับ แล้วก็มี ที่กดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นล้างไฟนะครับ
花びらのささやいた忘
ไว้ คือผมก็สร้างท้องเรือนะครับ คือ นี่มีเครื่องบินด้วยนะครับคนอื่นเขาไม่ชอบสร้างเครื่องบินกัน เนี่ยเป็นจริงๆข้างในเขาก็ไม่สร้างนะครับผมอันนี้เป็นเรือชูชีพเป็นเรือยังชีพนะ ข้างหลังใช้แล้วมีครับ
眠れない
เดี๋ยวพาไปชมในห้องบัญชาการนะครับ
きり歩き出すぬるい風の
ถ้าผมสร้างมาขนาดนี้ก็คือแบบ
いたず
ใช้แบบเป็นอาทิตย์เลยอะ
はしゃいでいたまま
เนี่ยครับ มันเข้ายากนะครับ
気づけ
เพราะว่ามันมีใย
思
แมงมุม
い出に変わ
ทำเป็นเชือกครับ
月
พาไปขึ้นไปดูหอบัญชาการนะตรงนี้อาจจะช้าหน่อยนะเพราะว่า ติดใยแมงมุม
熱い日々の消したい記憶も儚くは止まらない涙。刻まれる時間は残酷に人
ขึ้นมาได้แค่นี้ครับ
縛り付け遊ぶ
ขึ้นไปได้กว่านี้นะแต่ว่ามันขึ้นไปได้แค่นี้ที่ผมสั่ง อันนี้ก็เป็นแบบที่ดูแบบวิวก็คือสวยมาก
りはしない。
ข้างในก็ผมไม่ได้สร้างทางเข้าครับ ว่าขี้เกียจ พูดคำเดียวว่าขี้เกียจ อันนี้ก็เป็นปืนโตครับ โอ้ย อันนี้แค่ขนแกะทำนะครับ จริงๆ ที่ผมสร้างครับ ผมไปดูอีกแบบนึงครับ ก็เลยทำผิดมาครับ ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมทำท้องเรือเป็นสีขาวดำ ขอโทษนะครับ จริงๆ นะครับ ขอโทษ ขอโทษมากเลยนะครับ ผมไปดูแบบผิดมา แล้ววันนี้ก็ถึงเวลาบ๊ายบายนะครับทุกคน
よろしくお願いします。
เป็นคลิปที่ผมสร้างมานาน บ๊ายบายครับ